ยาก อีกไม่นาน
要不了几日，你就会返回长安。你为什么要翻修县？
ท่านจะกลับฉางอาน ทำไมท่านถึงอยากซ่อมแซมที่ว่าการอำเภอ แบกรับชื่อเสียงไม่ดีของทั้งเมือง
背负一城之骂，
ทำให้ราคาธัญพืชในหลินเจียงพุ่งสูงขึ้น
令临江城粮价暴涨，
ท่านกำลังคิดอะไรกันแน่
究竟在想什么？
วันนี้ท่านต้องอธิบายให้ข้าฟังให้ชัดเจน
必须给我交。
ได้
哦，
สามารถบอกพวกท่านได้ สามารถบอกพวกท่านได้ ท่านโต
杜大人，
ยังจำไหมเมื่อเจ็ดวันก่อน
可还记得七日前
ข้าพูดอะไรกับท่าน
本官跟你说过什么？
ใช่ประโยคที่ว่า
那句要想降低粮价，不一定要压低粮价，粮价暴涨，
ต้องการลดราคาธัญพืช พ่อค้าโลภ
贪婪，
พวกเขาไม่ใช่แค่ทำกำไรครั้งเดียวแต่ยังต้องการมากกว่านั้น จะยอมหยุดมือได้อย่างไร ท่านโต
我想问你个问题：
ข้าอยากถามท่านหนึ่งคำถาม พ่อค้าธัญพืชรายใหญ่ทั้งสี่รวมตัวกัน
四大粮商联合，
ถึงแม้จะกดดันอย่างหนัก
纵然是强压，
พวกเขาจะลดได้กี่หวนต่อโต
他们能降到多少文一斗？
แปด
八
หวน หรือสิบ
还是十五？
หวน ถึงแม้ราคาธัญพืชจะลดลงเหลือ
纵然是粮价降到了八十文，
แปดสิบหวนต่อโต มีประชาชนกี่คนที่ซื้อไหว
又有多少百姓能买得起？
เว้นแต่จะจับดาบฆ่า
除非高举刀将他们全部诛杀。一旦诛杀，满城的商贾都将会提心吊胆。对于百姓而言，
ฆ่าพวกเขาให้หมด พ่อค้าทั่วทั้งเมือง จะต้องกลัว สำหรับประชาชนแล้ว แปดสิบหวนต่อโตหรือสองร้อยห้าสิบหวนต่อโต
一百五十文一斗，或者两百文一斗，又或者是两百五十文一斗，
มีอะไรแตกต่างกัน ยังไงก็ซื้อไม่ไหวทั้งนั้นแต่ราคาธัญพืชในหลินเจียงพุ่งสูงขึ้น
总归都是买不起。但临江城粮价暴涨，甚至官府下令
แม้แต่ทางการออกคำสั่ง ห้ามขายต่ำกว่า
不得低于一百五十文一斗售卖。
หนึ่งร้อยห้าสิบหวนต่อโต เรื่องนี้จะยิ่งทำให้วุ่นวายมากขึ้น
外地粮商。
外地粮商。
ถูกต้อง
没错，
พ่อค้าใหญ่ทั้งสี่เฉียน
赵钱韩林
เจ้า หาน
四大粮商，
หลิน
他们都扫荡着本地的粮食，想抬高粮价。
โลภกว่าซื้อธัญพืชในท้องถิ่น ต้องการเพิ่มราคาธัญพืช พ่อค้ารายย่อยในท้องถิ่นบางราย
本地的一些小粮商也借机囤货，我只卖出天价。
ก็ฉวยโอกาสกักตุนสินค้า หวังจะขายราคาแพงลิบลิ่ว ใต้ล่าวุ่นวายก็เพราะผลประโยชน์
天下熙熙皆为利了，天下攘攘皆为利。
ข่าวราคาธัญพืช
临江城粮价暴涨的消息正在以一个惊人的速度
พุ่งสูงในหลินเจียง กำลังแพร่กระจายด้วยความเร็วน่าตกใจ ทั่วทุกพื้นที่ใกล้เคียง
传遍周边各地。
หลายวันมานี้
这几日，城门口、
ที่ประตูเมืองริมท่าเรือ
码头边，
ทุกวันรถม้าและเรือขนส่งธัญพืช
每日运粮的马车和货船都在增加。
ล้วนเพิ่มขึ้น จำนวนพ่อค้าธัญพืชจากต่างถิ่น
这临江城外地粮商人数每日都在上涨。
ในหลินเจียงเพิ่มขึ้นทุกวัน ตอนนี้
如今
หลินเจียงไม่ขาดแคลนธัญพืชอีกต่อไปแล้ว
临江城早已不缺粮，
รวยแล้ว
发财了，发财了！
ตอนนี้ราคาธัญพืชทั้งหลินเจียง
现在整个临江城的粮价
เหมือนลูกโป่งยักษ์ย้าย
就像是一个巨大的气球，
มองดูใหญ่โต แต่แทงทีเดียวก็แตก
但一戳就破。这帮商贾想发国难财，
พวกพ่อค้านี่ต้องการกำไรจากภัยพิบัติ ครั้งนี้
这一次本官要他们
ข้าต้องการให้พวกมัน พังพินาศย่อยยับ
家破人亡。
งั้นท่าน
大人
ซ่อมแซมที่ว่าการอำเภอ
翻修县衙、办龙舟赛，意欲何为啊？
จัดการแข่งเรือมังกร มีเจตนาอะไร ท่านโต
杜县令，你过一段时间就知道了。
อีกสักพักท่านจะรู้เอง ถึงแม้จะห้าสิบหวนต่อโต
就算是五十文一斗的粮价，百姓也需要盐子吧。
เราก็ต้องลดให้ลึกกว่านั้น ท่าน ข้าน้อยมีความผิด
下官不但愚笨，竟然还弹劾大人。
ยังกล้ากล่าวโทษท่านอีก พ่อค้าธัญพืชรายใหญ่ทั้งสี่ฝั่งรากลึก
四大粮商根深蒂固，
ในที่ว่าการอำเภอ
县衙内不知道多少他们的人。
ไม่รู้ว่ามีคนของพวกเขากี่คน เรื่องกล่าวโทษเมื่อไม่กี่วันก่อนไม่สำคัญ
前几日的弹劾不足挂齿，杜大人不用放在心上。
ท่านโตไม่ต้องใส่ใจ เพียงแค่หนึ่งชั่วยามก่อน ก่อนที่ข้าน้อยจะมาหาท่าน เขียนจดหมายกล่าวโทษอีกฉบับ และใช้ถ้อยคำที่รุนแรงกว่า น้ำเสียงยั่วยุมากกว่า อีกฉบับหนึ่ง คุณชายเกาไม่ต้องกังวล ข้าจะเขียนจดหมายอีกฉบับทันที ขี่ม้าส่งไปฉางอาน ท่านสั่งกวน คืนนี้ รบกวนท่านอยู่นอกเมืองใช้ทรายดิน ใส่ถุงให้เต็ม รอสัญญาณจากข้า จำไว้อย่าให้ข่าวรั่วไหล ข้ามีประโยชน์ใหญ่ ข้าจะนำพระราชองค์การของฝ่าบาท จากกองทัพนอกเมือง ระดมกำลังทหารม้าหนึ่งกอง มาร่วมมือกับข้า
配合公子。
วันนี้
今日将会是临江城一众粮商最后
จะเป็นงานเลี้ยงครั้งสุดท้าย ของพวกพ่อค้าธัญพืชหลินเจียง พรุ่งนี้
明天，我会让他们知道
ข้าจะให้พวกมันรู้ ว่าอะไรคือผลลัพธ์
什么叫做真正的绝望。
ราคาธัญพืชในเมืองชิงสุยลดลงเหลือ แปดสิบสอง หวนต่อโตแล้ว ท่านช่วยบอกว่า ราคาธัญพืชยังสามารถลดลงได้อีกเจ็ด หวน ความสามารถของท่านช่วยช่างน่านับถือ ในเวลาอันสั้นเช่นนี้ทำให้ราคาธัญพืชในชิงสุยลดลงถึง สิบแปด หวน แม้แต่ยังสามารถลดต่อไปได้อีก จากมือพ่อค้าที่โลภมากลดราคา โดยไม่ต้องใช้วิธีการ ที่ทำให้เสียศักดิ์ศรีของราชสำนัก สมกับเป็นความสามารถของจอมปราชญ์ฝ่าบาทข้าราชการเท่าซ่งหลี่ ขอร้องฝ่าบาทพระราชทานรางวัล ผู้ตรวจการ ช่วยจริงเหอ ข้าน้อยขอฝ่าบาทพิจารณา
臣附议。
แต่ว่าเมืองชิงสุยนี้ กับเมืองหลินเจียงห่างกันแค่ไม่กี่สิบลี้
不过几十里。
ราคาธัญพืชชิงสุยลดลงเหลือ แปดสิบสอง
八十二
หวน ราคาธัญพืชหลินเจียงนี้ เป็นเท่าไหร่นะ
多少呢？
ข่าวจากเมืองชิงสุยมาถึงแล้ว คงข่าวเกี่ยวกับราคาธัญพืช ในหลินเจียงก็ใกล้จะมาถึงแล้ว ครบเจ็ดวันแล้ว ถ้าไม่สามารถลดราคาธัญพืชหลินเจียง ลงมาให้คงที่ได้ วันนี้คงอันตรายแน่ รายงาน ข่าวล่าสุดจากหลินเจียง ราคาธัญพืชในหลินเจียง เกิน สองร้อยหวนต่อโตแล้ว ท่านโต้ส่งรายงานด่วน กล่าวโทษผู้ตรวจการเกาหยาง เจ้าพูดอีกครั้ง ราคาธัญพืชหลินเจียง เกินเท่าไหร่ต่อโต ท่านเกาอธิบดี ราคาธัญพืชหลินเจียง เกิน สองร้อยหวนต่อโตแล้ว ข่าวนี้ได้รับการยืนยันแล้ว ทูลฝ่าบาท เจ็ดวันที่ผ่านมา ราคาธัญพืชหลินเจียงอยู่ในระดับสูงตลอด และนี่เป็นข่าวจากสองวันก่อน
之前的消息，
ตอนนี้ราคาธัญพืชในหลินเจียงอาจจะสูงกว่านี้อีก ไม่เพียงเท่านั้น ท่านโต้กล่าวโทษผู้ตรวจการ ไม่เพียงไม่ลดราคาธัญพืช ยังจุดธูปไหว้พระทั้งวัน